อ๋อ มาสองคนเลยเหรอ
やばい。
เอ้ยเฮ้ยเหงื่อท่วมเลย
ねえさ、一人乗りより超速い。
ท่วมเลยเหงื่อ เออพี่คีน่ามาแล้ว เล่นสองรอบสามรอบ เอ้า คนนี้ไม่เจ็บตูดอีกเหรอคะ เอ้า พี่คีน่ามาแล้ว <laughs> พี่คีน่ามาแล้ว เจ็บตูดไหม
ない。
<laughs> ไม่เจ็บหรอคะ ไม่เจ็บตูด โอ้พี่คีน่าสวยมากเลย มาทางนี้สิคะ
うん。
อ่ะไปเดินถ่ายแบบอยู่นั่นปะ <laughs> เอ๊ะร้อนมากเหรอคะ
うん。ランマン。
ร้อนมาก แล้วเป็นไงร้อนมาก
うん。うん。
ฮะ
秋の半分。
ร้อนมาก
おでもう一回行くよ。
ไปอีกเหรอ
アキナももう一回行くよ。
โอ้เจะเอาเปียกหมดแล้วน่ะ
もう一回行くよ、アキナも。行くよ。行くぞ。
อีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งไปเลย เขากลับกันหมดแล้ว พี่กีน่าไปไหม
ไม่
ไม่
もうあれ以上怖い。